แสนดีตัวนั้น ลำบาก พ่อเองพยายามจะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเธอ พยายามประสิทธิ์ประสาทแต่แลแลโบประสิทธิ์ประสาทแต่แล้ว ไม่รู้ใครลูกใครพ่อก็จะฉีกวานหลอกกันตามลานวัด แต่พลัดกันแจ้งก้อยอยู่ปะนั้น ไม่รู้ใครลูกใครพ่อมาอยู่วัดเสื่อมหมด ไหนยืนกวางแหน่งใครลูกใครพ่อกันนะในวัดนี้สองคนนี้ ไอ้โกงกับอาจารย์
ฟังมั่งไม้หน่อยอาจารย์แรง ใครลูกใครพ่อกันนะเรา ฮะพ่อ เรากูปลื้อรู้ละลูก เพราะมาในรู้กันไม่แล้ว อย่างนี้กูเลย
สอนแต่มั่งอะนายจำพ่อเตือนหรือก็เปื้อแล้ว
สามสอนจริงอาจารย์ดิ เครียดไม่ใช่กูอยากอีคบนักเลง ซื้อเกือกมาแล้วป้ามาเที่ยวหิ้วบ้าอยู่ปฏิคน หิ้วทำไรเกือก
คุยยกอีโก้จะเลยลูก ซื้อใจซื้อใจกันตื้อกันตาย
ซื้อเกือกมาหิ้วบ้าไหม ไม่สมควรที่มาเป็นพ่อกูเจนพ่อ เบื่อโยกับพ่อเรา ต่อไปไม่ต้องมาใช้นามสกุลกูเนี่ยนะ ตัดออกจากความเป็นลูกเป็นพ่อ ออกจากมรดก ไอ้พ่อเปรตไม่ต้องใช้นามสกุลกู รำคาญเนี่ย แกแม่แกทุ่มได้เพราะไร อยู่บ้าอยู่ปะนี้นี่หว่า รำคาญ
ข้อนี้นายจำ พ่อเธอนี่เมียทุ่ม
ครับ
อย่าไปเชื่อหรืออาจารย์เด้อ ไม่ใช่เมียเราทุ่ม แต่ใจเย็นอยู่แต่ชวนมาอยู่วัด เมียมันตายจะเล่า
อ๋อนี่แม่กูตายเออพ่อ เออ ใช่ได้ตายอะแม่
คนละกว้างคือแม่มึงอะรถชนลูกเออ
รถไหนชนแม่
รถป่าวง
รถไหนลาวรถป่าวง
แต่ที่ 8 ล้อ
รถพ่วงไอ้บ้าเออ ไม่ใช่ป่าวง อันเพื่อเป็นรถป่าวง ไม่ต้องใช้นามสกุลกูไปบ้าไป รำคาญรถป่าวง ชนตายแก่น้อย
แก่คนลูก
แก่คน
เออ
ตรงไหนอะ
แกว่าบ้านนั่งกันหน่อย
นั่น
เออ แกกลางดอนสัก
ตรงไหน
อำเภอขนมนั่น
ขนมนั่นก็เรียกขนมไอ้บ้าเออ รถป่าวงชนที่ขนม ไอ้วอกวอก โยมันปี้จนโยไม่ติดลูกอีกเดียว นี่ถ้าโยติดลูกมั่งแกไรเดี๋ยวเบลอแก่ตายกูไม่จะอยากคบ เฮ้ย อาจารย์เจนบวชให้สักที อาจารย์บวชให้พ่อสักที ผมไม่ได้ยุ่งใจผ้าเหลือง คนเราเกิดมาเป็นลูก ถ้าพ่อได้บวชนี่ปลื้มใจ ไอ้ไรก็ เพื่อนแล้ววันกูเลย ให้พ่อบวช ให้พ่อบวช บวชเพื่อทดแทนให้พระคุณกูลูกล่ะ พ่อเป็นพ่อต้องบวชทดแทนพระคุณลูก มันต้องรู้วันมั่ง เจนบวชให้ทีอาจารย์ บวชไรอะลูก มันบวชไม่ได้ แม่นายโคมนี้